ไปเดินยก ขึ้น เดิน คุมดีครับ ไปตี ปึ๊บ เดินคุม อ่าพี่มนาเราไม่ต้องวิ่งนี่ครับเราไม่ต้องวิ่งเราแค่เดินยาวๆ ตอนนี้พี่มนาใช้วิ่งเข้ามา ลองดูลองดูลองดู อ่ะลอง ขึ้น ปั๊บเดินเลยคุมคุมก่อนคุมก่อนอย่าเพิ่งพรวดอ่าเพราะผมจะผมจะหลอกยิงผมลูกลูกหยอดผมว่าผมรอจังหวะพี่มนาด้วยซ้ำ คุม ไม่เอาเอาแบบท่าจริงจัง ปึ๊บ คุมแค่นั้นพอทันไหม เห็นไหมถ้าเราไม่ตีสูงอ่ะมันทัน เดี๋ยวน่าจะเข้าพรวดสูงน่าจะก็ต้องกระโดดเข้ามาเล่นสูงนะแต่ถ้าเกิดลงคุมนะลงคุมนะอ่ะลงคุม คุมขวานำขวานำอ่ะ ไป ตีกลับ สบายๆนะตอนถอยผมไม่เน้นนะอ่าถอยก้าวเดียวพอไป แต่ถอยก้าวเดียวพอแล้วหยุดเลยอ่าพร้อมแล้วกลับไปเดินเดินกลับไปดีแลกมา อ่ะคุณจังหวะ ไป อ่ะ มาครับ คุณจังหวะขวา รีแลกไว้เอารีแลกไว้สบายรีแลกรีแลกขยับ เข้าให้นิ่มแบบเนี้ย ใช่ไหมพอเราคุมตรงเนี้ยมันทันอยู่แล้วพอพอถึงตรงนี้แล้วอ่ะตัดเสร็จปุ๊บเราคุมตรงเนี้ยถึงแล้วขยับทันอยู่แล้ว ปั๊บเดินอุ้มเดิน เห็นไหมใช้ความยาวใช้ความยาวแต่ว่านิ่มๆมากกว่าวิ่งเข้ามาเร็วๆดึง ปั๊บ ตัด เดิน ดึงเออเห็นไหมมันนิ่มกว่าไหมขยับป่ะนี่ ดึงปั๊บ ยืดเดินปึ๊บ ดึงนะ ปึ๊บ เดินเลยครับไม้พร้อม นะสองก้าวก็ถึงแล้วเห็นไหมครับอ่ะ สบาย ตายใหม่ ดึง ขยับเดิน ดีเออนิ่มละขยับมาคุณว่าไป ปั๊บ ปั้ง เดิน นิ่มนิ่มดี ไป ปั๊บปั้งขึ้น นุ่มนิ่ม ไป แนวหน้านะยืดไม้แย่แตะ ยืดไม้แย่แตะ ยืดไม้แย่แตะ ยืดไม้แย่ แตะอ่าเอาละมาไป เดิน อม ขยับไปยาวไป ดึงปั๊บ ตีเลย ดึงอ่าขยับไป ตีปั๊บยก เดิน ดีได้ก็ได้ก็ได้มามามาขอให้ก็เข้าทันแล้วอันนี้ต้องการดูว่าเข้าทันไม่ทันเงี้ยนะ ปั๊บ ยืด เดิน หยอดเร็วเรียงทันเลยเห็นนะ ขยับป่ะ ดึงป่ะ ยืดป่ะ ดีแล้วก็ทันเลยนะครับไปดึงยก เดิน เนี่ยนะสวยมากขยับมาใหม่ป่ะ ดึงปั๊บ เดิน ทันเห็นไหม อันนี้คือคือเราก้าวพอดีไง เราก้าวพอดีแล้วก็เหนื่อยน้อยด้วย <laughs> ไม่ได้กระโดดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันกลายเป็นเดาทางอ้อมอ่ะ ไป ดึงปึ๊บ เดิน ดี ป่ะดึงปึ๊บ เดิน ดี ป่ะ ดึงยกปึ๊บ ป่ะ ดีดึงกลับไปไปไปขออีกลูกหนึ่งป่ะ ดึงปึ๊บ เดินปึ๊บดีเออไม่ได้ก็ตีต่ำนะ ดึงปั๊บ เคลื่อนเดิน อ่าดีครับป่ะปึ๊บ ดีปั๊บตีปั๊บดีมั่นใจเคลื่อน ดีผมจังหวะสบายๆป่ะ ปึ๊บเราหลอกพลิกตัวขยับปั๊บยืดไม้ ปึ๊บดีมากผมจังหวะไป ดึงปั๊บ ป้ายืดไม้ ดี อุ้มป้า ปั๊บ ตีขวาขวาคุม ดี ป้าปึ๊บดีปั๊บ เดิน ดียังมีกระโดดนะยังมีกระโดดเอาพอ ปึ๊บ ล็อกห้องขึ้น เดิน สวยนี่เข้าสบายเลยนะอ่ะ ปั๊บดึง เดิน ดีขยับมาปั๊บไปขึ้น ยืด ขยับมา ไปดีโอ้แรงไปแรงไปขยับไปดึง ยกขึ้น ปึ๊บ เร็วเฮ้ย ให้ได้ ปึ๊บไป เดิน ดีมากนุ่มนวลไป ดีปึ๊บ ยก ดีขึ้น ดีขยับครับนุ่มนวลดีไป ขึ้นปึ๊บ ยืดไป ดีดีมากขยับปั๊บไปขึ้นยก เดินสุดท้าย แถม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 มาไป ดึงยก ให้สุด ปึ๊บ อีกเซตหนึ่งไหวไหม มา ไปขึ้นยกขึ้น เดิน ดีมากทีครับ